สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหาย ทุกผู้ทุกนาม สวัสดี ช่วงปีใหม่เลยนะครับ ก็ช่วงปีใหม่หลายๆ ท่านก็ได้กลับบ้านไปนะครับกับคุณพ่อคุณแม่ ก็ไปชาร์จพลังมานะครับ กลับมาก็มาทำงานกันต่อ ก็ขอให้มีแรงกายแรงใจในการทำงานกันนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ทางช่องเหรียญกระสาบไทย นำเหรียญที่ก็ต้องบอกว่าดูเพียงแค่ปีพุทธศักราชเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ปีพุทธศักราชนี้ ราคากำลังเริ่มมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคงต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ใครๆก็อยากได้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของ แล้วก็ราคาก็มีขึ้นมาอยู่ตลอดนะครับ ทางช่องเหรียญกระสาบไทยเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็เลยนำเหรียญนี้เข้ามาพูดมาบอกมากล่าวสำหรับเหรียญนี้นะครับ คนที่มีกระปุกออมสิน หรือว่าคนที่เก็บเหรียญเอาไว้เยอะๆนะครับ ทางช่องเหรียญกระสาบไทยบอกได้นะครับว่าอย่าใช้อย่าให้เด็ดขาดนะครับ แล้วถ้าเจอให้เก็บไว้เลย แต่ถามว่าหายากไหม ตอนนี้ในระบบหมุนเวียนก็น้อยมากๆนะครับ ถ้าใครเจอก็ถือว่าฟุกเช่นเดียวกัน แต่เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ทางนักสะสมเขาอยากได้กันนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่ราคาสูงขึ้นแน่นอน เดี๋ยวลองเข้ามาดูข้อมูลกันนะครับ เหรียญที่ทางช่องเหรียญกระสาบไทยพูดถึงวันนี้นะครับ จะเป็นเหรียญ สิบ บาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้พศนี้นะครับจำนวนการผลิตเนี่ย เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญตัวติดที่ผลิตออกมาเพียงแค่ ลำดับสามเท่านั้น ทางช่องเหรียญกระสาบไทยก็เคยแนะนำให้เก็บเอาไว้นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาเริ่มจะมีการขยับขึ้นอีกแล้วนะครับ ราคาเริ่มมีการขยับขึ้นแล้วนะครับ จากเมื่อปีที่แล้วนะครับ เล่นกันอยู่ที่ ห้าสิบ บาท เจ็ดสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ก็มีช่องใหญ่ๆเขาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งก็เฉลี่ยแล้ว เจ็ดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท ทางช่องเหรียญกระสาบไทยเออมองแล้วเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็เลยนำข้อมูลนี้มาบอกมากล่าวสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นพ่อค้านักสะสมนะครับ ทางช่องเหรียญกระสาบไทยแนะนำให้เก็บเอาไว้นะครับ เหรียญนี้พศนี้ วันหน้าราคาขึ้นอีกแน่นอน วันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ อากาศแปรปรวนนะครับ แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม ก็เริ่มมาแล้ว เพราะว่าอากาศแห้งแล้ง ดูแลสุขภาพนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ